สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมผ่านช่อง YouTube มวยไทยเซียนบ้านนอก วันนี้ก็พบอีกเช่นเคยนะครับ กับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับมวยดีวิถีไทยนะครับศึกจิตเมืองนนท์ประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ่ายทอดสดเวลา สิบสี่นาฬิกาจุดสามสิบห้า นะครับ มาดูคู่หนึ่งครับเป็นทางด้านของศิลาเพชรตำนานมวยไทยเจอกับซ้ายลำดวนสอสุไหยิมในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ เรามาดูทางด้านของศิลาเพชรกันก่อนครับเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดหนักแรงทุกลูกหัวจิตหัวใจดี ฟอร์มหลังมาชนะน็อกที่สองประกายเพชรชนะและไฟล่าสุดมาชนะคะแนนซ้ายลำดวนสอหกสวยยิมนะครับคู่ชกวันนี้นะครับ วันนี้เจอซ้ายลำดวนสวยยิมก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับหนักแรงทุกลูกฟอร์มหลังมาชนะคะแนนสตอทอง ครับฟอร์มหลังมาชนะคะแนน เออ ครับนะครับขออนุญาตขอสักครู่ครับขอดูนะครับ ฟอร์มหลังมาชนะคะแนนสตอเพชรต่อพงศิริมาแพ้คะแนนและไฟล่าสุดมาแพ้คะแนนเพชรศิลาศูนย์กีฬาตำนานคู่ชกวันนี้ครับคู่นี้ครับเล่นไปที่ศิลาเพชรตำนานมวยไทยนะครับจะชนะซ้ายลำดวนสกสวยยิมนะครับ ชอบไปที่ศิลาเพชรคู่ที่สองเป็นทางด้านของจอมเดชสิทธิ์เมืองนนท์เจอกับเห่าดง นงรักกุ้งเผา มาดูด้านของจอมเดชจิตเมืองนนท์กันก่อนหรือว่าจอมเดชไข่มุกดำเป็นมวยจังหวะฝีมือเตะขวาต่อยขวา บูดุดันหมัดศอกแรงฟอร์มหลังมาชนะยกที่สามยอดหนึ่งอุบลหนึ่งมวยไทยแล้วก็มาแพ้คะแนนนะครับสิริโชค ที บี เอ็ม ยิมและไฟล่าสุดมาแพ้คะแนนพลังพลเกียรติทรงฤทธิ์ที่อตก สิบเอ็ดธันวาหกสี่ วันนี้เจอเผาดงนงรักกุ้งเผา เป็นมวยมาแทนเป็นมวยฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยค้ำหน้าดันแทงเหนียวแน่น ฟอร์มหลังมาแพ้คะแนนเพชรนานาเกียรติชัดชัยมาแพ้คะแนนมังจารีวอวังพรมและไฟล่าสุดมาชนะคะแนน ทักดนัยมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงหนึ่งมกราคมหกสิบห้าคนนี้เล่นที่มวยมีความพร้อมการเตรียมตัวดีกว่านะครับเล่นที่จอมเดชจิตเมืองนนท์จะชนะเห่าดงนงรักกุ้งเผา คู่ที่สามเป็นทางด้านของซุปเปอร์บอลสิทธิยอดธงเจอกับชาติอนันต์อภิชาติมวยไทยในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ เรามาดูซุปเปอร์บอลสิทธิยอดธงกันก่อนเป็นมวยดาวรุ่งเตะขวาต่อยขวาฝีมือครบเครื่องดักเตะดักต่อย หมัดศอกแรงวงในก็มีศอกสวนฟอร์มสดฟอร์มหลังมาชนะยกที่สองเพชรมงคลมวยวอมวยไทยศึกษาจอมบึงมาชนะยกที่หนึ่ง ทรงเดชต่อบุรีและไฟล่าสุดมาชนะนอกยกที่สามหยกเมืองไทยชอชัยชันชอชัยชนนะครับ ที่อตก สิบห้ามกราคมหกสิบห้า วันนี้เจอกับชาติอนันต์อภิชาติมวยไทยเป็นมวยจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องดักสากแข้งขวางหน้าดันแทง เข่าเกมเหลี่ยมเชิงดีฟอร์มหลังมาชนะคะแนนรัตนพลนอนวัดยิมชนะน็อกที่สามสมจิตเล็กชอแชมเปี้ยนและไฟล่าสุดมาชนะคะแนนสุรศักดิ์คูดามยิมสิบแปดมีนาหกสี่ คนนี้ผมชอบไปที่ ชาติอนันต์อภิชาติมวยไทยจะชนะซุปเปอร์บอลสิทธิยอดธง คู่เอกคู่ที่สี่เป็นด้านของกุมารทองจิตเมืองนนท์เจอกับไผ่แดงแปะสายสี่ในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ มาดูกุมารทองก่อนครับเป็นมวยจากศรีสะเกษซ้อมที่ค่ายจิตเมืองนนท์เป็นมวยซ้ายเคยชนะมาแล้วเป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งโต้ โต้ศอกหลักเหลี่ยมสมองมวยไอคิวมวยดีอาวุธรวดเร็ว ฟอร์มหลังมาแพ้นอกยกสี่คิมรวยเพชรยินดีคาริมี่แพ้นอกยกสองเมืองซับเล็กนายกวิทย์ทุ่งสงและไฟล่าสุดมาชนะคะแนนมังกรเพชร เกียรติทรงฤทธิ์ ที่อตกสิบแปดมกสิบแปดธันวาหกสี่วันนี้เจอกับไผ่แดงแปะสายสี่หรือว่ามังกรเพชรสอกสวยยิม เป็นมวยจากจังหวัดนครปฐมซ้อมที่เกียรติทรงฤทธิ์เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายเกาะในปั้มตีรัดฟัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรง ฟอร์มหลังมาแพ้คะแนนคัมภีร์เทวดานายกเองอังลิม แพ้คะแนนกุมารทองจิตเมืองนนท์และไฟล่าสุดมาชนะคะแนนลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีสิบห้ามกราคมหกสิบห้า คุณเอฟชอบไปที่ไผ่แดงแปะสายสี่จะชนะกุมารทองจิตเมืองนนท์แต่ย้ำนะต้องแต่งตัวบางทุนนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านและฟังจนจบนะครับก็ฝากกดไลค์และกดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปทรรศนะมวยไทยมาให้สมาชิกได้ข้อมูลตรงนี้ไปต่อสู้หน้าตู้ขอครับโชคดีมีชัยครับเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ